สวัสดีครับ ก็วันนี้มาแบบรวดเร็วนะครับ เป็นวิธีการซื้อเงินนะครับ ของ coins.co.th นะครับ ก็ท่านที่ยังไม่สมัครนะครับ ลิงก์สมัครจะอยู่ตรงรายละเอียดนะครับหรือ description ตรงล่างของคลิปนี้นะครับ ก็สมัครได้เลยนะครับ เว็บนี้ก็จะเอาไว้ซื้อหรือขายนะครับ บิตคอยน์นะครับ ซื้อก็หมายความว่าเราเอาเงินบาทเนี่ยไปแลกบิตคอยน์มานะครับ ขายก็คือ cash out ตัวนี้ก็คือแลกบิตคอยน์เป็นเงินบาท ก็จะมีค่าธรรมเนียมอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นเว็บใหญ่นะครับ แล้วค่อนข้างความน่าเชื่อถือสูงนะครับ ปลอดภัยนะครับ ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ ก็โอเค ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก add money นะครับที่ต้องการซื้อเงินนะครับ เลือก add money เสร็จนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะซื้อด้วยอะไรนะครับ ก็จะมีธนาคารให้เลือกนะครับ เอ ที เอ็ม นะครับ ออนไลน์นะครับ อะไรต่างๆนะครับ over counter deposit นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับ Cash deposit machine ก็คือเครื่องฝากเงินนะครับ แล้วก็ตัวพวกจ่ายทางเอ่อ mobile money นะครับ M-Pay หรือ True Money นะครับ ผมก็จะมาเลือกที่อัน online banking transfer นะครับเลือกกสิกรนะครับอ่า next step next step ปุ๊บนะครับ ก็จะมีตัวคำนวณให้นะครับ ตัวคำนวณให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้วันนี้ผมต้องการนิดหน่อยนะครับ ใช้นิดหน่อยนะครับ ใช้ประมาณนะครับผมใช้แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ใช้แค่นี้เสร็จนะครับ ก็กรอกจำนวนเงินนะครับ แล้วก็จะได้จำนวนบิตคอยน์ที่ต้องการนะครับ แล้วก็จะคำนวณมาให้สำเร็จเลยนะครับ มีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ จากนั้นเรากด next step นะครับ โอเค พอกด next step นะครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีเลขบัญชีให้แบบนี้นะครับ เราก็ไปทำการโอนนะครับ เข้าไปที่บัญชีออนไลน์นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ บัญชีออนไลน์นะครับ ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง ก็จะมีเลขบัญชีตัวนี้อยู่นะครับ หก รอ เอส เอ็ม เอส แป๊บหนึ่ง ก็ไปอ่านว่าเรียบร้อยนะครับพอเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ ไปที่นะครับตัวนี้นะครับ กลับไปที่ตัวนี้นะครับแล้วเราก็กด mark as paid นะครับก็คือแปลว่าจ่ายแล้วนะครับ ก็จากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะโอนเงินให้นะครับเขาจะเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ หรือถ้าท่านแบบว่าอยากจะให้ชัวร์ท่านก็ copy หน้าจอแคปหน้าจอเนี่ย ส่งไปให้ทางเมลของ ผู้ดูแลนะครับก็ support นะครับ at coins dot co dot th นะครับก็ส่งไปให้เขาดูแล้วก็ส่งเลขออเดอร์ไปว่า จ่ายสตางค์แล้วนะครับ โอเคนะครับท่านที่เพิ่งเริ่มเล่น Bitcoin นะครับตัวนี้ก็ ใช้ง่ายดีนะครับแล้วแลกแลกเงินบาทได้ง่ายด้วยนะครับถ้าสนใจก็ ลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับตามสะดวกโอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ